이대로 가지 마.
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
담보 가 지 말라고.
เขาบอกเขาจะมารอกู
상한 십 만 모았는 데 이거 한 개만 더.
อะไรวะ
คนเยอะมันไม่พออะไรรู้ป่ะจำได้ตอนท้ายอ่ะคนเยอะมันไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาประโยคแรกประโยคแรก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลูก
อันอันแรกอ่ะอันแรก
이대로 가지 마.
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
มา
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
เขาจะมาซื้อมะละกอ
ใครมาซื้อมะละกอละ
เดี๋ยว
อีกเดี๋ยวเขาจะมารอกู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอันแรกก่อนอันแรกก่อน
이대로 가지 마.
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
ทำไมเขาจะมาร้าน
ทำไม ทำไมเขาจะมาร้านกูอ่ะไม่ไม่เขาไม่
เอาใหม่
ให้กูอันเดียวมันบ่พอ
ให้กูวันเดียวไม่พอหรอก
이대로 가지 마.
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
ทำไมเขาจะมาร้านกู
ทำไมเขา
เออ
อะไรวะ
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
อารมณ์ไม่ต้องได้ไหม อารมณ์ทำให้แกว่งมากเลยเนี่ย
ทำไมเขาจะมาทางไม่อ่ะ
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
ทำไมเขา
เข้า
ไม่ใช่ทำไม
ทำไมทำไมถ้า
ยากอ่ะ
สั่งงานสิบโมงเมื่อวาน데
สั่งสั่งงานสิ
สั่งงานเมื่อวานสิบโมง
ไม่ใช่งาน มาตรงนี้
สั่งงานสิบโมงเมื่อวาน데
สั่ง
นี่เขาพูดตรงเลย
สั่งงาน
สั่งงานสิบโมงเมื่อวาน
โอเค
สั่งงานสิบโมงเมื่อวาน
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
ทำไม
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากูไม่ใช่อีกเหรอวะ
ทำไม
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
ใส่ส่วนนี้เอาแต่แรกเลย
อีกเดียวลูกค้าจะมา
เดี๋ยวลูกค้าจะมา
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
ทำไมเขาจะมาด่า
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
เขาจะมาด่ากู ทำไมท่าน เมื่อกี้เขาบอกอะทำไมท่านเขาจะมาด่ากูสำเนียงเดียวกันเลยพี่กิ๊ก
ทำไมท่านเขาจะมาด่ากู
มึงจะไปรู้มึงเลยเงี้ย โอ้ย ทำไม่ทันทำไม่ทันแล้วจะมาด่ากู เสสังอิง
โอเคพอหยุดเวลาหยุดเวลา
เวลาไม่ต้องแล้วเพราะน่าจะเป็นสุดท้าย